อ่า
มืด
วันนี้วันที่สี่ครับ มาเฮ็ดงานวันที่ห้า วันนี้ส่งงานอาจารย์ เอ่อแผงสิ่งที่เฮ็ดทั้งเบิดคือหนึ่งแผง ต่อสายแผงใหม่ครับหนึ่งต่อสายแผงใหม่แล้วก็เปลี่ยนสายแผงใหม่ แผงมีทั้งเบิดเอ่อสิบสี่แผงผมต่อเป็น สามชุดครับ ชุดที่หนึ่งชุดที่หนึ่งคือหกแผงข้างบนคือต่อ เป็นไอ้หกแผงเป็นชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองกับหกแผงชุดที่สามคือสองแผง เป็นสิบสี่แผงทั้งเบิด การต่อแผงชุดที่หนึ่งคือต่อแบบ เอาสองแผ่นมาขนานกันก่อนแล้วเอามาอนุกรมเป็นสาม อนุกรมสามครับ มันก็สิได้อนุกรมสามขนานขนานสองแล้วอนุกรมสามชุดที่หนึ่งชุดที่สองก็คือกัน ส่วนชุดที่สามต่ออนุกรมแบบ อนุกรมสองแผ่นครับ ชุดที่หนึ่งเนี่ยไปชาร์จแบตลิเธียม อ่าชุดที่สองก็ไปชาร์จแบตลิเธียมคือกันครับ
คนละก่อน
อ่าคนละก่อนชาร์จคนละก่อนชุดที่สามไอชาร์จชาร์จแบตน้ำแบตตะกั่วกด นี่คือเออ สายแผงกับเปลี่ยนเป็นจากเดิมจากสายแข็งเปลี่ยนเป็นสายไอ สายแผงของมันเลยเป็นสายสายสายเบอร์หกครับ สายเบอร์หกสามสามคู่สามชุด นี่คือคือคือที่เฮ็ดอยู่ส่วนของแผงครับ โอเคพักไว้
มาเริ่ม
เข้าไป เข้าไป เข้าไป
เริ่มแล้วบ่
Action
เออ
เข้าไปเข้าไป
จากแผงมานี่ครับเริ่มต้นก็คือมา ชุดนี้เป็นชุดเบรกเกอร์แผง
มึงมึงเลย
ชุดนี้เป็นชุดเบรกเกอร์แผง พี วี หนึ่งก็คือแผงชุดที่หนึ่งแผงชุดที่หนึ่งนี่สิมาเข้า charger ตัวนี้คือชาร์จแบตลิเธียมก่อนที่หนึ่ง แผงชุดที่สอง พี วี สองก็คือมาชาร์จ อ่าผ่าน charger ตัวนี้ ชาร์จแบตลิเธียมก่อนที่สองครับ แล้วก็แผงชุดที่สามนี่คืออนุกรมสองมาผ่าน charger ตัวนี้ ชาร์จแบตตะกั่ว ก็คือแบตชุดนี้ แบตชุดนี้ ตัวนี้คือต่อต่อไปโชว์ตัวเลขคือครับบ่ได้ใส่ชาร์จตัวใส่ชาร์จคือตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ต่อโชว์ตัวเลข นี่คือระบบชาร์จอ่าระบบชาร์จของแบตลิเธียมนี่ถ้าปกติเฮาใส่ระบบสี่สิบแปดโวลต์ ใส่แบตสี่สิบแปดโวลต์เพราะว่าอินเวอร์เตอร์เฮาสี่สิบแปดโวลต์แม่นบ่ครับ แต่ว่าผมใส่ชาร์จชาร์จแบบยี่สิบสี่โวลต์ คือชาร์จเป็นของหน่วยไผหน่วยมัน ก่อนนี้อ่าให้มาเบิ่งข้างในนำกล่อง อินเวอร์เตอร์ไอ charger ตัวนี้ เอ็ม พี พี ที ตัวนี้ชาร์จกับแบตก่อนนี่ แบตก่อนนี่ก่อนที่หนึ่ง ชาร์จแบบ ยี่สิบสี่ โวลต์แบตตัวนี้มัน ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์เราเอามาต่อเป็น อ่าสองหน่วยมาต่อเป็น สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ แต่ว่าเวลาชาร์จเราชาร์จแบบระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็คือแบตเอ่อ charger ตัวนี้ ชาร์จกับแบตก่อนนี่นี่แบตก่อนที่หนึ่งนี่ แบตก่อนที่หนึ่ง แล้วก็ charger ตัวนี้ คุมชาร์จแบตก่อนที่สอง ก็คือแยกชาร์จแยกชาร์จอิสระหน่วยไฟหน่วยมัน เป็นชาร์จระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์แต่ว่าเวลาใส่ออกคือเราใส่เป็น สี่สิบแปด โวลต์เพราะว่าอินเวอร์เตอร์เราเป็น สี่สิบแปด โวลต์ครับนี่คือระบบชาร์จ ส่วน จุดที่สามคือเอาอนุกรมสองแผ่น เพื่อชาร์จระบบ สี่สิบแปด โวลต์ชาร์จร่วม ชาร์จร่วมของ แบตเตอรี่ชุดเก่าแบตเตอรี่ตะกั่ว ตัวนี้ใส่ชาร์จสองแผ่น นี่คือระบบชาร์จ บันทึกไว้ก่อน ถ่ายคลิปไหม
หยุดไว้ก่อนครู
บันทึกเลย
ตัวใดบันทึก
บันทึกตัวกลางที่แหละ